แต่โอ้แต่ว่าเขายาวพูดนี่ล่ะ
หืม
แต่เราต้องเดินไปนู่นนะ
ออกไปดีกว่า
อันนี้มันอยู่ตรงนี้
นี่ป่ะ
เออไม่ใช่อยู่ตรงนู้นนี่เราหาจอดรถแถวแถว เข้าได้ไหมวะตรงนี้เข้าไปดิเข้าไปนี่ขึ้นได้ไหมวะ
นี่ข้างเดิมไม่ใช่ที่จอด
ไม่ใช่ที่จอดแต่ขึ้นไปโน่นเป็นที่มีที่จอดแต่เป็นทางออกเหมือนตีเป็นทางออก
เอาไหนเอายังไง
นั้นก็จอดตรงนี้
จอดจอด
จอดตรงนี้แล้วตรงที่เราจะไปคือจุดๆนั้น
เออเราก็เดินบ้างแหละ
ตรงที่เราจะไปอ่ะอืม
เราก็ต้องจอดตามเขาตามเนี้ย
อืม
อืม
อ้าวลงตรงนี้ก็ได้หาที่จอดเอง
ไปชุมชนนะ มันกว้างมันใหญ่ยางบ่วาดบ่ไหวหรอก โอ้อยู่หมองมันมองเขาเทียน ไปเบิ่งอันนั้นนะ เข้าไปในอันนั้น ต้องปลดเกิบเข้า ถ่ายรถมันงามๆทั้งนั้นแหละ ครับ
วัดวัดอะไร
วัดญาณ
สวัสดีนะคะทุกท่าน วัดญาณค่ะ
รู้หลังเนี่ยได้
บอกกล้อง
เออ
กล้องอันนั้น วัดญาณ
วัดญาณสังวราราม
วัด วัดญาณสังวราราม
มีหอขึ้นมา ลุ่มลื่นร่มเย็น
สวยไหมคะ
คันนั้นเขานั่งรถรถรถเที่ยวกัน งานบวาดบไหว อันที่จริงถ้าเราฮักเข้าหันจอดรถมองนี่นี่ก็ได้ เนาะบ่ฮักก็หัน
เป็นคล้ายๆเป็นวิหารเนาะ
เออเป็นวิหาร
เป็นวิหาร
เออเป็นเป็นหอหออยู่เป็นจุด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 
สวย สวยงาม
นี่เป็นนี่ไง มาเดี๋ยว มาลืมทาย
มันบ่เข้าไปที่ตัวเยี่ยม
ลงเลยพวกนี้บอกเข้าไปข้างขึ้นไป
บ่เข้า
ถ่ายรถเออ
มาเจียมจับกล้องให้นะ จะเข้าไปยืน
เนื้อค่อยไป เออค่อยไปตัดต่อเอา ถ่ายยืนบ่นี่ อืมกูยังไม่ได้ปิดของเลยนะ นี่ค่อยไปตัดต่อเอา
บ่ถ่ายไปยาวเลย
อืม คิดไม่เอาดอก
ขอสักเจ็ดนาทีแปดนาที
ไปจ่ายย่างทางนี้ใจ
นี่น่าจะเป็นที่พักบ่
มันข้าเจ้านั่งรอบ่
ยืนอยู่นั่นแหละ
เป็นแบบนี้แหละไป จุดไฮไลท์กับเบิ่งหันเบิ่งนี่ฟังนั่นฟังนี่เลยวะ รวม หลวงพ่ออีหยัง เป็นอันเขาเอิ้นอันหุ่นขี้ผึ้งอะนะ
มาถ่ายเอามาถ่ายให้ได้เกี่ยว ก็ได้แล้วล่ะเดี๋ยวมันก็
ถ่ายยืนปะ ย่างไปเลยย่างไป ถ่ายแล้วนั่นได้แล้ว เออมันทางไปสิออกพูดเลยแหละ ไปเบิ่งย่างไปเลย
สวยงามมากนะ วิหาร สวยมาก ดูรอบๆดูรอบๆวัดญาณสังวราราม สวยจริงๆ เดินเข้ามาใกล้แล้ว นี่รอบๆ